จบลงแล้วบัดนี้หันเข้าสู่นิทานล่ำ หลายปีแฟนคงจำบ่เคยล่าลาง ระเบียบวาทศิลป์ยังสั่งทานล่ำบ่หยุดหย่อน แฟนอ่อนซ่อนซอยคำน้ำอยู่บ่ปล่อยว่าง เมื่อนี้ลูกหลานทีมงานระเบียบวาทศิลป์น้อมเสนอ บทนิทานเรื่อง ทานเมียได้นั่งเมือง ทานเฟื่องได้บุญล้น บัดนี้ขอกล่าวอ้างเป็นสื่อนิทานล่ำขอให้แฟนจดจำเรื่องล่ำในคืนนี้ ฉากแรก ยกนิทานไปที่โกสัมพีนครใหญ่ พญาสิงหาเพิ่นหากได้เป็นเจ้านางนคร มเหสีกุศลมีน้ำวาจันแลม ยังบ่มีบุตรตาสืบแนวพงเสือ บัดนี้เมื่อเวลาพาพร้อมเสด็จสู่พระลงหลวง พร้อมทัพปวงเสนานางเยี่ยงเพียงพร้อม บัดนี้ขอเชิญน้อมสองพระองค์ทั้งคู่พญาสิงหาเสด็จแม่จันแลมบอกให้ฮู้เป็นคนเริ่มเรื่องนิทาน ฉากแรกนิทานเรื่องทานเมียได้นางเมือง ทานเฟื่องได้บุญล้นกล่าวมาที่พญาสิงหามอบหน้าที่กับพระเอกหนุ่มดาวไลนางพี่หกน้องนกพงศกรรับบทบาททำการแสดง มเหสีจันแลมมอบหน้าที่กับศิลปินนางเอกสาวดาวรายยุคไฮเทคคุณเล็กนิลาวันรับบทบาททำการแสดงครับ และอันจันท่านี่เป็นยัง และพระมเหสีองค์ที่สอง ของย่าพอสิงหามอบหน้าสาวพระมเหสีจันท่ามอบหน้าที่กับนางเอกสาวดาวจรัสฟ้าคุณเพชรลาหนอมวาลีรับบทบาททำการแสดงครับ
นับตั้งแต่มือนั้นฝันต่างบ่จางหาย ใจยังหมายผ่านผมสิ่งที่ฝันเอาไว้ ฝันว่าองค์อินได้ประทานนางผู้งามพอง ให้เป็นคู่มาของโกสัมพีความคาย รับรองได้ว่าเจริญ สิงหาจึงได้เอิน พวกหมู่มวลทหาร ไปติดตามหานางผู้เฮาฝันพอ ลองมาโดนหลายมือก็ยังคือบ่มีข่าว บ่ว่านางเป็นสาว หรือมีผัวอยู่สอนก็เอาได้ให้พบเห็น แห้งคิดไปใจแห้งเต้น อยากเห็นพางนางในฝัน เธอผู้สวยลาวันอยู่บนใดละนอเจ้า ขั้นคือความฝันเบาเมืองของเฮาสิเฮืองหุง โดนปานใดกะสิมุง นำหาเจ้า ให้พบเจอ เด้อนาง น้อง บ้า ว่าแต่ในคืนนั้นฝันเห็นประหลาดต่าง
ฝันว่ายุ่งคาบสร้างบินข้ามแม่น้ำโขง
โอ้ย
เฮ้ย
กูบอกยุ่งเองเนี่ยสิมาบินข้ามสะพานโขงอยู่นี่
เอ้ากูฝันเนาะ
พระองค์เพคะ
ว่าแต่ในแม่นม
จะไปทราบผัวอีจันเด้อค่ะตั้งแต่นอนนั้นฉันจะแท้มันยังฝันมาได้สี่เปียกคุณเพคะพระองค์ พระองค์เอ้ยพระองค์ฝันเรื่องไหนพระองค์ลองเป่าดูสิเพคะบางที่อีฉันจะได้ไปตามหมอโหรมาทำนายทายทักว่าบ้านเมืองมันที่เกิดอีหยังขึ้นเพคะพระองค์
ว่าแต่ในคืนนั้นฝันเห็นประหลาดต่าง ฝันเห็นนางผู้โกงามลำสำหง บ่หูนางอยู่ทรงเขตทินดินไหน ให้ทหารสืบไปตามหาว่าท่านทอด
ไม่ได้ยืมจะคนตา
เป็นจะไหนนอเจ้าจันแลม จันแลม จันแลมเอาจัน เป็นจะไหนนอเจ้าจันแลมจันท่าเมียผี มาเหสีภูเขาล่องงอบังกันนะเป็นยังไงว่ากันนาบุญนาบุญเออ